ขาดบ่ได้เลยคือสิ่งนี้พี่น้อง พริกผงจ้า ไปจุกๆ ไปเลย ใส่หลายแซ่บหลายเนาะพี่น้องเนาะ สวัสดีจ้า มื้อนี้สาวอ้อมมีเมนูแซ่บๆ มาสู่พี่สู่น้องกินอีกแล้วจ้า เมนูมื้อนี้สิเป็นข้าวปุ้นซาวน้ำปลาร้าเนาะพี่น้องเนาะ นี่ น้ำปลาร้าสาวอ้อม ต้มใส่กะปิกับปลาร้าจ้า ผงชูรสหน่อยหนึ่ง แล้วก็น้ำตาลหน่อยหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ฮ้อนๆ เลยเด้จ้านี่ ควันหุยๆ อยู่พี่น้อง น้ำปลาร้าเน้นๆ เลยจ้า นี่จ้า ขาดบ่ได้เลยคือสิ่งนี้พี่น้อง พริกผงจ้า ไปจุกๆ ไปเลย ใส่หลายแซ่บหลายเนาะพี่น้องเนาะ เมนูนี่พี่น้องเอ้ย เพิ่มผักอีกหน่อยหนึ่งเนาะจ้า ใบหอมเปรย์ แล้วก็บักถั่วจ้า บักถั่วลวก อ้าว บัดนี้ มาบัดนี้พี่น้อง มาแซ่บๆ นำกันกับสาวอ้อมเด้อจ้า สาวอ้อมขอคนจักหน่อยก่อนเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้อง เมนูมื้อนี้ขอใส่ส้อมเด้อจ้า มาจ้า มาแซ่บๆ นำกันกับสาวอ้อมจ้า เผ็ดพอดีเลยจ้าพี่น้อง พี่น้อง สาวอ้อมใส่มือดอกจ้าพี่น้อง ใส่มือมันคักกว่าเนาะจ้า เผ็ด เผ็ดแซ่บเลยจ้า บักถั่วมีแบบลวกแล้วก็แบบสดเนาะจ้ะ ขนมเส้นพันแคบหมูจ้ะพี่น้อง แซ่บแฮง นัวปลาแดกพี่น้อง กินกับหอมแขกก็แซ่บเนาะจ้ะ นี่พี่น้อง คำใหญ่ๆ เลยจ้ะ เผ็ดแฮงพี่น้อง เผ็ดแซ่บพอกินได้อยู่เด้อจ้าพี่น้อง หอมสะระแหน่จ้า แซ่บแฮงคักจ้ะพี่น้อง สาวอ้อมอิ่มแล้วจ้า สำหรับคลิปนี้ถ้าสาวอ้อมกินบ่สุภาพกินมูมมามก็กราบขอโทษขออภัยนำเด้อจ้า พบพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า